ปกติคนที่ทำบุญมาเยอะไม่ได้หมายถึงจะต้องประคองสติได้ทั้งหมด แต่คนที่ได้ปฏิบัติธรรม เจริญสติ เจริญปัญญา เจริญกุศลอย่างต่อเนื่องต่างหาก จึงจะสามารถเอาตัวรอดได้ดี คือมีภูมิธรรมที่เข้มแข็งจึงจะพอเอาตัวรอดได้ เรื่องจิตสุดท้ายก่อนตาย สิ่งที่จิตระลึกถึงก่อนตายมีสามชนิด คือ หนึ่ง กรรม ภาพกรรมดีกรรมชั่วที่เคยทำในอดีต มักหวนกลับมาปรากฏให้เห็น ทั้งๆที่เราลืมไปนานแล้ว เช่น ใครเคยฆ่าคนตาย ภาพเหตุการณ์เกี่ยวกับการฆาตกรรม จะกลับมาปรากฏในจิต ถ้าเคยช่วยชีวิตคนไว้ ภาพตอนนั้นก็ปรากฏ นี่แสดงว่า นึกถึงกรรม หรือกระบวนการทำกรรมดี หรือกรรมชั่ว กรรมทั้งหลายที่ตนทำไว้ก่อนนั้น ย่อมเกาะติดในใจของบุคคลผู้ใกล้ตายนั้น สอง กรรมนิมิต บางคนเคยเห็นภาพที่เป็นสัญลักษณ์ของการทำกรรม เช่น บางคนเห็นมีดที่ตนเคยใช้ฆ่าวัว บางคนนึกถึงภาพโบสถ์วิหารที่ตนเคยสร้าง เราระลึกถึงนิมิตของกรรมใด ก็จะไปเกิดใหม่ตามพลังของกรรมนั้น และ สาม คตินิมิต บางคนไม่นึกถึงกรรมในอดีต แต่กลับนึกถึงภาพของที่ที่จะไปเกิดในภพชาติหน้านั้น คือเห็นคตินิมิต หมายถึงภาพเกี่ยวกับที่ที่จะไปเกิด เช่น ใครที่จะไปเกิดในสวรรค์ คนนั้นจะนึกเห็นวิมาน ใครจะไปเกิดเป็นประเภทสัตว์กินหญ้าจะนึกเห็นทุ่งหญ้าเขียวขจี ภาพเหล่านี้เป็นนิมิตที่บอกล่วงหน้าว่าเราจะไปเกิดในภพภูมิใด คงเหมือนกับภาพที่บางคนฝันเห็นล่วงหน้าก่อนเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆ ในวาระสุดท้ายของชีวิต จิตของเราจะระลึกถึงกรรม กรรมนิมิต หรือคตินิมิตประเภทใด เราจะไปเกิดในภพภูมิอันสอดคล้องกับกรรม กรรมนิมิต หรือคตินิมิตประเภทนั้น เอ๊ะ และถ้าเรารู้แบบนี้ เราจะเตรียมตัวไว้วางแผนไว้ เหมือนการลักไก่ เช่น ช่วยชีวิตเขาทำบาปมากกว่าบุญ ก็ให้นึกถึงกรรมดีนิดหน่อยนั้นก่อนตาย ถ้านึกถึงพระด้วยตนเองไม่ได้ ก็สั่งลูกหลานให้ช่วยเตือนความจำ คนเรามักจะเตือนคนใกล้ดับจิตให้ระลึกถึงพระเอาไว้ แต่เอาจริงๆ ใครทำบาปไว้มากๆ ก็คงไม่อาจหลอกตัวเองก่อนตายได้ เคยมีเรื่องเล่าว่า เสี่ยคนหนึ่ง เป็นพ่อค้าขายข้าวเปลือก ชอบโกงชาวบ้านด้วยวิธีการตวงข้าวเปลือกไม่เต็มถัง พอเสี่ยคนนี้ใกล้ตาย ลูกสาวก็กระซิบให้เตี่ยนึกถึงพระด้วยการบริกรรมว่า สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง แต่เตี่ยกลับบริกรรมตามว่า สัมมากี่ถัง สัมมากี่ถัง ที่แท้จริงนั้น กรรมที่ปรากฏในจิตก่อนตาย มีลำดับของการให้ผลก่อนหลัง ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสี่ชนิด คือ ชนิดที่หนึ่ง ครุกรรม หรือกรรมหนัก กรรมหนักจะให้ผลก่อนกรรมอื่นๆ ถ้าใครทำกรรมหนักภาพของกรรมหนักก็จะปรากฏขึ้นในจิตก่อนตาย กรรมอื่นต้องรอโอกาสต่อไป กรรมหนักฝ่ายดีเช่น สมาบัติแปดที่แปลว่าการเข้าถึงฌาน การบรรลุฌาน ซึ่งก็มีรูปฌานสี่และอรูปฌานสี่ เรียกแยกว่ารูปสมาบัติ อรูปสมาบัติ หรือเรียกรวมว่า ฌานสมาบัติ อันนี้ไปดี กรรมหนักฝ่ายไม่ดี คืออนันตริยกรรมห้า เช่น ฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ อันนี้หนักจริงๆ ชนิดที่สอง อาจินกรรม หรือกรรมที่ทำจนชิน ถ้าไม่มีกรรมหนัก อาจินกรรมจะให้ผลก่อน คือปรากฏในจิตก่อนตาย อาจินกรรมหมายถึง กรรมที่ทำสม่ำเสมอจนเป็นนิสัย เช่น การให้ทาน การรักษาศีล ฟังธรรมเป็นประจำ หรือด้านไม่ดีก็ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ขโมย กินเหล้าเมายาเป็นประจำ กรรมประเภทนี้มีความสำคัญรองลงมาจากครุกรรม ชนิดที่สาม อาสันกรรม หรือกรรมใกล้ตาย ถ้าไม่มีครุกรรมและอาจินกรรม อาสันกรรมก็จะให้ผล อาสันกรรมหมายถึงกรรมที่ทำก่อนสิ้นใจ เช่น การทำสังฆทานก่อนตาย หรือนิมนต์พระมาสวดมนต์ให้ฟังในวาระสุดท้าย ชนิดที่สี่ กกัตตกรรม หรือกรรมที่รู้เท่าไม่ถึงการ ถ้ากรรมสามชนิดแรกไม่มี กากัตตกรรมจะให้ผล โดยมาปรากฏในจิตก่อนตาย กากัตตกรรมหมายถึงกรรมด้วยเจตนาอันอ่อน คือไม่ได้ตั้งใจทำ เช่น เพื่อนเอาซองผ้าป่ามาให้ เราก็เอาเงินทำบุญใส่ซอง ทำบุญอย่างเสียไม่ได้ หรือแม่สั่งให้เราใส่บาตรพระ เราก็ใส่ไปอย่างนั้นเอง นี่เรียกว่ากากัตตกรรม ที่มีน้ำหนักน้อย เพราะเจตนาอ่อน เหตุของกรรมทั้งสี่ชนิดนี้เอง ทำให้เราไม่สามารถเตรียมไว้หรือลักไก่ได้ เช่น คนที่ทำอาสนกรรมด้วยการใส่บาตรพระก่อนที่ตัวเองจะตาย ย่อมไม่สามารถหลบหนีกรรมหนักที่เกิดจากการฆ่าพ่อฆ่าแม่ไปได้ เพราะกรรมต่างๆให้ผลตามลำดับความหนักของกรรม เราจะไปเกิดที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับกรรม กรรมนิมิตหรือคตินิมิตที่เรานึกถึงก่อนตาย มีบทความจิตสุดท้ายก่อนตายของนายแพทย์สรศักดิ์สุรผล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อโรงพยาบาลรามาธิบดีว่าจิตสุดท้ายก่อนตายสำคัญก็จริง แต่จิตหลังความตาย ยี่สิบ นาทีแรกก็มีความสำคัญในการเปลี่ยนภพด้วย การศึกษาทางประสาทสรีรวิทยานักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนพบว่าสภาพการตายใหม่ๆ หัวใจหยุดทำงาน เลือดหยุดไปเลี้ยงสมอง แต่คลื่นสมองยังคงหยุดในภาวะตื่นตัวขั้นสูง บ่งบอกถึงการมีสติสัมปชัญญะเมื่อหัวใจหยุดเต้น ดังนั้นทางการแพทย์บอกว่าตายแต่สมองยังทำงานอยู่ เป็นการสร้างภาพจากสังขารจิต ยี่สิบ นาทีว่าจะไปภพภูมิใด ดังนั้นจึงควรเหนี่ยวนำไม่ให้นิมิตมาหลอกหลอนใน ยี่สิบ นาทีหลังหัวใจหยุดเต้น นั่นคือกรรม กรรมนิมิต และคตินิมิต การเข้าสู่ความมืดหรือความภวังค์ของจิต การบังสกุล คำศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละศาสนาจะปลุกจิตให้ตื่นหรือถอนออกมาเอง แปลว่าต่อให้ก่อนตาย ญาติและคนไข้ได้เตรียมตัวเหนี่ยวนำจิตเป็นอย่างดี จนตายไปแล้วก็คือหัวใจหยุดเต้น สมองก็ยังเหนี่ยวนำ สิ่งที่ทำก่อนตายอย่างเช่น ถ้ากำลังสวดมนต์ภาวนา ตายไปแล้วจิตและสมองก็ยังหมกมุ่นอยู่กับการสวดมนต์ภาวนา ดวงจิตก็ย่อมเปลี่ยนภพภูมิไปในที่ที่ดีได้ แต่หากสมมุติว่าก่อนตายเตรียมตัวไว้ดีมาก แต่เมื่อตายไปแล้วญาติญาติร้องไห้ระงม เสียงดังลั่น หรือลูกหลานทะเลาะกันเรื่องทรัพย์สมบัติ ด้วยเสียงและบรรยากาศเหล่านั้นก็จะเหนี่ยวนำ ทำให้สมองคุ้นคิดตรงนั้น และก็นำพาดวงจิตไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีได้นั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่ควรทำหลังความตาย ยี่สิบ นาทีแรก คือสวดมนต์ เมื่อรู้ว่ามีคนตายก็หยิบขวดน้ำมนต์เย็นๆในตู้เย็นติดมือไป และหยดน้ำมนต์ไปที่ตาที่สามหรือจักราหก ตรงหน้าผากระหว่างคิ้ว เพื่อให้ความเย็นของน้ำไปส่งสัญญาณให้สมองที่ตรงกลางข้างใน ซึ่งยังทำงานอยู่ได้ตื่นตัวฟังเสียงสวดมนต์หรือบังสุกุล แต่ถ้าใครไม่มีน้ำมนต์ก็ใช้น้ำเย็นๆธรรมดาก็ได้ ท่านสรุปว่าบรรยากาศในการเตรียมตัวก่อนตายและหลังความตาย ยี่สิบ นาที จะต้องปราศจากเสียงร้องไห้เศร้าโศก การทะเลาะเบาะแว้ง หรือการพูดเรื่องไม่สบายใจ เพื่อให้คนตายได้เปลี่ยนไปภพภูมิที่ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ตอนที่มีชีวิตอยู่ ก็จะต้องทำความดีละความชั่ว ขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใสด้วย จะได้พร้อมเปลี่ยนภพภูมิได้ทุกที่ทุกเวลา มีผู้ศึกษาเรื่องจิตก่อนตายกล่าวว่า ก่อนย้ายภพภูมิสำคัญมาก จิตจับอะไรจะไปตรงนั้นทันที ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะจิตมีสภาพจำ วิธีทดสอบให้เรานึกถึงสิ่งที่เราเคยทำมา เคยไปไหนมา ที่ที่เราชอบ เช่น บางคนชอบประเทศญี่ปุ่น ไปเที่ยวมาแล้ว ใครถามตอบได้ บรรยากาศเห็นภาพเสร็จสรรพ เมื่อจิตมีสภาพจำแล้ว ในชีวิตคนเรา จิตจำอะไร จิตจะจำแค่สองอย่างเท่านั้นคือ ดีและไม่ดี หรือที่เราเข้าใจก็คือ บุญและบาป สองสิ่งนี้จะแยกออกจากกันชัดเจน และในชีวิตคนเราทำสองอย่างในทุกๆวัน เราจะมีบุญและบาปอยู่ในตัวทุกๆคน และจิตสุดท้ายจะนึกถึงหนึ่งในสองสิ่งนี้ โดยที่ถ้านึกถึงบุญ บาปจะเข้าไม่ได้ หรือถ้านึกถึงบาป บุญก็จะเข้ามาไม่ได้ ฉะนั้นการทำบุญมามากไม่ได้การันตีว่าจะปลอดภัยเสมอไป ถ้าเป็นแบบนั้นต้องทำยังไงถึงจะปลอดภัยจากตัวเรา กับญาติพี่น้อง คนที่เรารัก ซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็อยากให้คนที่ตายไปสู่ภพภูมิที่ดี เราก็ใช้ลักษณะของจิตที่มีสภาพจำนี่แหละให้เป็นประโยชน์ โดยใช้จิตจำแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นบุญที่เราเคยทำมา ถึงแม้ว่าเราจะทำบาปมาบ้าง ยกเว้นเสียแต่ว่าบาปบางประการที่หนัก วิธีการง่ายๆทุกคนสามารถซักซ้อมได้ทุกวันเช่นก่อนนอนทุกวันให้เรานึกถึงสิ่งดีๆที่เราได้ทำมาในวันนี้ไม่ต้องนึกถึงสิ่งไม่ดีโดยสังเกตว่าพอเรานึกถึงสิ่งที่ดีๆใจเราจะมีความสุขมีความชุ่มชื่นใจถ้ามีแสดงว่าถูก ให้จำอารมณ์นี้เอาไว้ให้ได้และทำให้ชินเป็นปกติถ้าทำได้ก็อาจจะปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าอยากปลอดภัยจริงๆต้องรักษาศีลอันนี้ปลอดภัยแน่นอน และสิ่งที่แนะนำสามารถนำมาทดสอบได้ในช่วงที่เราป่วยเพราะสภาพใกล้เคียงตอนตายมากที่สุดยิ่งป่วยหนักมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นช่วงชี้วัดที่ดีว่าเราคุมกำลังใจได้แค่ไหนและตอนนั้นเรานึกถึงอะไรบุญหรือบาปและสิ่งที่เราฝึกมาสามารถใช้ได้จริงๆหรือไม่ ถือเป็นการเตรียมสอบก่อนเข้าห้องสอบ final ที่ใครไม่สามารถปฏิเสธได้ทุกคนต้องทำหมด เขาทิ้งท้ายไว้ว่าอยากไปสวรรค์ให้รักษาศีลนึกถึงความดีนึกถึงบุญที่ทำให้เป็นปกติทุกๆคืนก่อนนอน อยากไปพรหมให้หมั่นฝึกสมาธิให้คล่องก่อนตายก็ทำสมาธิที่เคยทำมาไม่ต้องสนใจอาการของร่างกาย อยากไปนิพพานให้หมั่นศึกษาและเจริญวิปัสสนาญาณอยู่เป็นประจำ พอใจอย่างไหนและทำอยู่ปกติก่อนตายจิตจะจับอย่างนั้นอัตโนมัติ จิตเป็นธรรมชาติที่บังคับให้เป็นไปดังใจไม่ได้ ถ้าเราสร้างเหตุแห่งความฟุ้งซ่านไว้มากๆก็จะต้องทนทรมานกับสภาพความฟุ้งไปนานๆถึงแม้จะสั่งว่าจงฟุ้งน้อยลงจงสงบลงก็เป็นไปไม่ได้ที่จะฟุ้งน้อยเป็นไปไม่ได้ที่จะสงบลง ถ้าสร้างเหตุเป็นอกุศลไว้มากๆก็จะต้องมืดมนอึดอัดคับแคบและคิดอะไรร้ายๆเป็นประจำถึงแม้จะสั่งใจว่าจงสว่างขึ้นจงปลอดโปร่งสบายใจขึ้น ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสว่างและเป็นไปไม่ได้ที่จะสบาย พระพุทธเจ้าตรัสว่าสร้างเหตุไว้อย่างไรจิตก็ยึดคติยึดภพไว้อย่างนั้นถ้าคิดพูดทำเป็นสุคติก็ต้องไปสุคติแม้ว่าจะไม่อยากไปหรือภาวนาว่าอย่าไปสุคติก็ตามทุกอย่างขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่สั่งสมมา ไม่ง่ายหรอกครับที่จะไปเตรียมบังคับจิตต่างๆตอนใกล้ตาย ตอนนี้เรายังแข็งแรงอยู่ยังมีโอกาสสร้างสติก็รีบสะสมสติไว้ให้มากๆอย่าไปหวังแก่แล้วจะฝึกตอนที่นอนใกล้ตายแล้วถ้าไม่ฝึกมาก่อนนิวรณ์ก็มาเต็มไปหมดจิตสุดท้ายก่อนตาย อาสันกรรมกรรมก่อนตายน่ากลัวนะครับถ้าทำดีมาตลอดก็ไม่ยาก มีคนถามว่าทำบุญมาเยอะจะต่อรองกับพญามัจจุราชได้ไหม ตอบเลยว่าไม่มีอะไรจะไปต่อรองกับความตายได้หรอกครับ บุญติดสอยห้อยตามไปได้ไม่ต้องกลัวหายเพราะบุญนั้นได้โดยการเก็บสั่งสมไว้ในใจต่อให้ทิ้งระเบิดใส่ก็ไม่กระเด็นกระดอนหายไปไหนได้บุญก็ยังอยู่กับเราได้อย่างปลอดภัย ส่วนที่สงสัยว่าทำบุญมาเยอะเวลาตายกลัวจะควบคุมจิตไม่อยู่กลัวบุญจะถูกลืมไปได้แต่ความชั่วที่เข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจ นั่นก็เข้าใจถูกแล้ว ถ้าจิตปัจจุบันเศร้าหมอง แรงของความเศร้าหมองมันมีกำลังมาก มันก็จะให้ผลมากและเร็วกว่า แต่ถ้าเราได้รับผลนั้นเรียบร้อยไปแล้ว กำลังกรรมอ่อนแล้ว บุญที่ทำก็จะให้ผลต่อครับ เพราะเหตุนี้เองทางพุทธจึงต้องการให้ปฏิบัติธรรมจนจิตคุ้น จิตเข้มแข็ง มีสติสัมปชัญญะที่กล้าแข็ง ก็เพื่อให้สู้กับทุกข์ได้ทุกรูปแบบทุกสถานการณ์ แต่ปกติคนที่ทำบุญมาเยอะ ไม่ได้หมายถึงจะต้องประคองสติได้ทั้งหมด คนที่ได้ปฏิบัติธรรม เจริญสติ เจริญปัญญา เจริญกุศลอย่างต่อเนื่องต่างหาก จึงจะสามารถเอาตัวรอดได้ดี คือมีภูมิธรรมที่เข้มแข็ง จึงจะพอเอาตัวรอดได้ ยังไงก็ตาม พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตเตสังกิริเถ ทุกขติปฏิกังขา เมื่อจิตเศร้าหมอง ทุกขติก็เป็นที่ไป จิตเต อสังกิริเถ สุขติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง ก็ไปสุคติ พระองค์ตรัสถูกต้องแล้วอย่าไปสงสัย ส่วนจะไปอย่างไรไปลักษณะไหน ปัจจุบันเป็นตัวกำหนด ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพี่เอจะกลับมาพบกับทุกๆท่านในคลิปต่อไป บ๊ายบาย